การนำเสนอการเชียร์ของแต่ละสีด้วยนะคะ คุณครูได้ข่าวว่าเป็นการซ้อมเชียร์ที่นานมาก แล้วก็นักเรียนทุกคนตั้งใจฝึกซ้อม
ค่ะขณะนี้กองทัพนักกีฬาเชียงขวัญพิทยาคมได้เข้าสู่บริเวณ สนามกีฬาสนามฟุตบอลโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมนะคะก่อนอื่นดิฉันให้ขอ
ค่ะวงดุริยางค์จากโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมนะคะที่เคลื่อนผ่านท่านผู้มีเกียรติอยู่ในขณะนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการวิคิตทินบุตรโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมค่ะคุณครูผู้ควบคุมวงนะคะคุณครูอานนท์แคร่นุ่นหลายและคุณครูพงษ์พัฒน์ยอดดีค่ะนักเรียนทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดคนในวงโยธวาทิตของธวัชบุรีวิทยาคมค่ะตอนนี้เราก็รับชมการแปรขบวนนะคะจากวงโยธวาทิตที่สวยงามค่ะ ต่อจากวงโยธวาทิตนะคะเป็นขบวนโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะคทากรผู้ถือไม้คทากรในปีนี้นะคะคือนายกิติธรเวียงสมุทรนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะนางสาวน้ำฝนอรุณพันธ์นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งและนางสาวทิติตาภูมิดอนนิ่มม หกทับหนึ่งค่ะ ผู้อัญเชิญพานพุ่มค่ะนางสาวคณาพรน้อยก้องม หกทับสองนางสาวสรุตาลุลุงยศม หกทับสอง
ต่อจากตลกได้เลยนะคะ
เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะต่อไปนี้เราจะได้รับชมการแสดงตลกนะคะจากลูกๆเชียงขวัญพิทยาคมค่ะ และขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะวงโยธวาทิตจากโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมค่ะ ให้การสนับสนุนโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมมาตลอดนะคะสวยงาม ขอขอบพระคุณคุณครูผู้ควบคุมวงนะคะและก็ท่านผู้อำนวยการด้วยค่ะ ค่ะการแสดงตลกนะคะขออภัยตัดไปนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งการแสดงตลกนะคะอยู่ใน การประกวดแข่งขัน
ษา ศิลปะในสาขานาฏศิลป์นะคะ เราได้รับรางวัล
ไปเลยไปเลย
ชนะเลิศของรางวัล
ทำงานไปถนนเลยครับ
นะคะที่จะไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นการแข่งขันระดับประเทศนะคะ
อำนวยการฝึกซ้อมนะคะโดยท่านผู้อำนวยการที่วาวรโยธาค่ะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฉลาดปาสูและ
เขียวเขียว
ผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูเชตวันสุวรรณศรีค่ะ
คุณครูพงษ์พัฒน์
สีเสียนะครับ
อนันต์เอื้อค่ะนะคะคุณครูซ้อม
มามาทำหน้าที่ตัวเองก่อนนะครับ
นะคะ
ได้ได้ได้ถ้าไม่ถนัดถอดเลยนะครับถอดเลย
ในช่วงที่ลูกๆสุวรรณตลกกำลังเตรียมตัวนะคะขอนำเรียนนะคะ